อยากแจ้งเชียร์ก็สู่สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเจ้ายักษ์ เริ่มงานได้โสดแรกอยู่เลยนะคะ ตรงนี้คือ น้าคนขับอารมณ์ไม่ดีนิดนึงด้วยความที่เจ้ายักษ์วันนี้ปัญหายุ่งยิ่งเหลือเกิน เมื่อวานแก พอดีเราอะน็อตอะมีแล้วน็อตคานมันมัน วันนั้นคือ ที่หยุดไป เพราะว่า น็อตคานนะคะเขาเขาขาด มันหลุดมันหลวมเพราะว่าคานคานรูคานเก่าอ่ะคานใหม่อ่ะคานเนี่ยมันมันมันไม่เท่ากัน ของแป้นน่ะนะคะ ทีนี้พอมันมันเหวี่ยงเหวี่ยงไปมันก็เอ็นเอ็นไปมันก็หลุดได้ใช่ไหมคะ ก็พอดี กลับไป ซื้อน็อตค่ะซื้อมาแล้ว แล้วพอดีวันอาทิตย์ก็ กลับค่ำแล้ว ก็คิดว่าวันอาทิตย์นะก็หยุดไงไม่เป็นไรฝนมันตกด้วยก็กะว่าเออเดี๋ยวลืม จริงๆลืมซื้อแล้วนะคะพอวันจันทร์ ก็ผู้ใหญ่ที่บ้านไปหาหมอน็อตติดรถไปด้วยน็อตไปเที่ยว น็อตไปเที่ยวโรงพยาบาล หมอนัดหมอนัดหมอนัดผู้ใหญ่ที่บ้านแล้วก็เลยลืมเอาน็อตออกให้น้าทำก็เลยไปกลายเป็นหยุดงานเมื่อวานวันหนึ่ง อีกวัน วันนี้ก็เลยมาใส่น็อต คานตอนเช้านะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำต่อ ยังเยอะอยู่ ยังไงก็ ฮู้หลายเรื่องเลยรอบนี้แปลงนี้ ไม่ใช่ว่ารถเราไม่สมบูรณ์นะรถสมบูรณ์แหละแต่ว่าเรื่องน็อตต้องเข้าใจนิดนึง พอวันอาทิตย์มันแถวนี้หาไม่ได้หาไม่มีค่ะแถวบ้านเราอ่ะ มันมีร้านที่ข้อกอยไงแล้วพอซื้อมาปุ๊บเสือกลืม แกก็เออไม่เป็นไรบ่นนิดหน่อย บอกถ้าผมไปซื้อเองอ่ะป่านนี้เมื่อวานผมได้ทำแล้วโอเค แล้ว แกบอกโทรบอกผู้จัดการให้ผมด้วยเมื่อวานเนี่ยก็โทรคุยกับพี่ผู้จัดการแล้วอธิบายให้แกฟังว่าเออพอดี ที่กลับเร็ววันนั้นก็น็อตมันน็อตคานมันไม่มี ตอนนี้มันหาไม่ได้เออพอซื้อมาแล้วน็อตดันติดรถไปที่โรงพยาบาลด้วย ก็ขออีกวันแล้วกัน พี่ พี่ผู้จัดการแกก็ หัวเราะ พูดอะไรได้ค่ะเพราะว่าเออมันจำเป็นละแกบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอธิบายให้แกแกเข้าใจ ก็วันนี้ก็น้าคนขับก็มา จุกจิกจุกจิกนิดหน่อยจะอยากเราวันนี้ ไอ เพลาตูดก็ มีอาการหลวมๆหน่อยหนึ่งอะ ตัวล็อกมันไม่ค่อยอยู่หาไม่ได้ หาไม่ได้จริงๆต้องสั่ง ตัวล็อกของเพลาอะนะคะ มันมันที่หลุดมันมันรูดมา ต้องสั่งอย่างเดียวเลยหาหาแล้วพยายามหาแล้วนะคะ อันนี้น้าแกก็ปล้ำปล้ำทำแค่นๆอยู่ คือเรายังค้างงานอีกหลายแปลง เหมือนที่บอกเลยว่าเมื่อวาน เอ่อพี่ขาวโทรมาถาม แกจะให้ไปลุนที่สักสามไร่อะไรอย่างงี้ว่าว่างหรือเปล่าเพราะแกติดเข้าแปลงแปลงใหญ่เหมือนกัน แกเข้าไปอาทิตย์หนึ่งละตัดอยู่ยังรังซอยอยู่นะคะ วันนี้น่าจะซอยละเราบอกไม่ว่างเลยรถจอดอยู่สนามบินค่ะเพราะคิวยาวเลย คิวยังยาว ฉีกไปไหนไม่ได้ แกก็โอเคเดี๋ยวให้รถคันเล็กไป พวกคนรู้จักอะไรรถคันเล็กไปมันโอเคนั่นแหละเพราะเราเราฉีกไม่ได้งานช่วงนี้คือ มันเข้าช่วงนะคะ เข้าช่วงของเขากำลังเบิกยางกันด้วยเขาเริ่มเบิกยางกันแล้ว แล้วใครๆก็อยากให้สวนเขาเคลื่อน วิบผู้จัดการสวนนู่นอีกสวนหนึ่งเหมือนกันโทรมาหาบอก บอกว่าให้ไปตัดสวนอ่าคนตัดชื่อพันธุ์ไม่ใช่ประพันธ์ บอกให้บอกว่าให้ไปตัดสวนรถว่างหรือเปล่าบอกไม่ว่างรถอยู่สนามบินค่ะบอกอย่างนี้แกบอก เอ้า แล้วน้าบอกไปตัดสวนเกณฑ์ผู้จัดการนะที่ประพันธ์ตัดอ่ะบอกบอกหนูตอนไหนไม่ได้บอกเลยสักนิดเดียวแกบอกบอกไปแล้วบอกคนขับไปแล้ว ถามน้าน้าบอกมาไม่ได้บอกผมเลย ไม่ได้บอกเลยทั้งนิดเดียว แล้วเราก็เลยบอกถามน้า น้าผู้จัดการถามแล้วตอนช่วงหนูว่างอ่ะทำไมไม่ให้เข้าก่อน คือมันก็ไม่ได้ว่างทีเดียวแต่ให้เข้าเออมันก็เข้าได้อยู่แหละสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยมันจะ ไปไล่ไปเรื่อยได้ ก่อนสวนใหญ่สวนอะไรเงี้ย พอช่วงเขาเร่งงานแกก็เร่งมั่ง ที่ตรงนั้นก็สวนสวนสัมปทานของเราที่เราตัดประจำอะนะคะ เขาก็จะเบิกยางเหมือนกัน แต่สวนนั้นจริงๆ คือ เราต้องรอผู้จัดการสั่งอีกทีใช่ไหมคะว่าเออเข้าตรงไหนเข้าตรงไหนจะเข้าก่อนจริงๆก็เข้าได้แหละแต่ คือผู้จัดการเขาจะให้เราเข้าสวนที่ลูกน้องเขาตัด แกมาบอก โทรมาบ่น บอก บอกบอกคนขับแล้วแล้วบอกหยัดแล้วแกพูดอย่างนี้เออสั่งมันไปแล้ว ถามนานะบอกเปล่าผมไม่เจอเลยไม่ได้บอกผมเลย ถ้าบอกผมผมก็ไปให้แล้วเพราะว่าเออ แกให้นี่อยู่ แกไม่ต้องรออะไรอยู่แกบอก เออ สรุปแกหลง ตากล้องบ่นแกไปหน่อยหนึ่งแล้วน้าบอกตอนไหน แกก็แบบ เออแกลืมสงสัย ลุบๆมาเชีย ก็เดี๋ยวเนี่ยยังยังคิวยังอีกยาว ยังเจ้านี้เสร็จยังอีกสอง สองแปลงของคิวโอ้สามงานมีจานเจ็ดด้วยนิดนึงจานเจ็ดหน่อยเดียวเองใกล้บ้านอันนั้น ก็แต่ว่าจานเจ็ดอะเราบอกเขาแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเขามีรถก็เอารถอื่นก่อนเลยก็ได้ไม่ต้องรอ ไม่ใช่ว่า ไม่เยอะแล้วไม่ทำให้เขานะนั้นคือทำประจำแต่ว่าคือกลัวเขารีบ กลัวเขารีบนะคะเรื่องของเรื่อง มันก็ไม่เยอะหรอกสักชั่วโมงได้เปลี่ยนได้แป๊บเดียว ใกล้บ้านนิดเดียวเองค่ะ สักโลนึง ก็กล่าวว่าเดี๋ยวเสร็จนั่นอีกแล้วก็อีกสองเจ้ามันควรเลยทั้งสองเจ้าตัดหญ้าเหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็สวนผลไม้ ปลูกผักปลูกผลไม้แหละ อีกส่วนหนึ่งก็สวนยางยางแก่แต่ติดควรแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าของสัมปทานของเรา น้าแกก็ปั้มมาตรงนี้ก่อน ต้นยางล้ม ยุงเยอะนะ วันนี้ จุดก่อกองไฟแล้วค่ะ ตากล้องก่อไว้แล้ว วันนี้น่าจะอยู่ยาวๆ อ๋อ ตรงไหนก็ได้ค่ะให้พ้น ให้พ้นไอ้ต้นยางที่เขาตัดเขาก็ให้พ้นรัศมี ตัดหญ้าหน่อยเก็บของเขาก่อน โอเคค่ะตอนนี้เราก็ ให้น้าแกไล่ๆไปเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชียงเก้าศูนย์ขอบคุณพี่ๆท่านที่กดติดตามนะคะเมื่อวาน สองวันแล้วลงคลิปเก่าไปขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้มาแต่กล้องไม่ได้สต็อกคลิปไป จะมีคลิปเก่าอยู่นี่ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะยักษ์ใหญ่เชียงเก้าศูนย์สวัสดีค่ะ